ครับท่านครับเริ่มคำถามแรกก็คือวิกฤตพลังงานที่จะถึงเนี่ย อีกไม่กี่วันเนี่ยเรื่องที่พม่าจะไม่ส่งแก๊สมาเนี่ยท่านมองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องที่พม่าไม่ส่งแก๊สนะครับ จริงๆรัฐบาลพม่าก็ไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะพม่าเองคือให้สัมปทานกับผู้ประกอบการ ของรับสัมปทานในการขุดเจาะแก๊สนะครับ แต่ว่าที่ว่าแก๊สที่จากพม่าไม่เข้าในไทยเนี่ย เนื่องจากว่า ปริมาณ แก๊สที่อยู่ในพม่าเนี่ยมีการแท่นขุดเจาะมีการทรุดตัวนะครับ ว่าวันหนึ่งปีนึงยี่สิบสามเซน เนื่องจากว่าเหมือนกรุงเทพนะ กรุงเทพคือมีดินทรุดตัว เช่นเดียวกันไอ้ที่แท่นขุดเจาะที่พม่าที่แท่นยานาดาเนี่ยเป็นแท่นที่สมมติว่าข้างล่างเป็นแก๊สแล้วดูดแก๊สออกทุกวัน พอแก๊สแก๊สออกก็ไม่มีอะไรแทนที่ดินก็ยุบดินก็ทรุดดังนั้นเองนะครับแท่นขุดเจาะก็ทรุด ซึ่งในในสัดส่วนที่ประมาณปีประมาณยี่สิบสามเซนถ้าปล่อยไว้จะเกิดอุบัติเหตุอันตรายนะครับและไม่ปลอดภัย และที่สำคัญ การบริหารการบริหารจัดการทุกปีต้องมีการซ่อม อันนี้เดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สามร้อยหกสิบ วัน ดังนั้นเองก็ต้องมีการปิดซ่อมประมาณ สิบ วัน ซึ่งถือแล้วว่าเป็นเรื่องปกติที่การปิดซ่อม ครับ
สิ่งที่ส่งผลกระทบกับ ระบบพลังงานของไทยเลยคือ อ่าครับ
สิ่งที่ผลส่งกระทบนะครับที่เป็นประเด็นนะจริงๆแล้วในเหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเมื่อสองปีแล้วนะครับที่พม่าหยุด ซ่อมแก๊สเหมือนเป็นปกติหยุดซ่อมประจำปีนะครับแล้วก็ทางไทยเองก็พลังงานไม่พอก็ปล่อยน้ำเขื่อนที่เมืองกาญนะครับศรีนครินทร์นะครับเพื่อมาทดแทนแก๊สที่ขาดไปนะครับเป็นพลังงานแทนแต่ว่ามันมากเกินไปทำให้เกิด ชาวบ้านไม่ได้เตรียมตัวปรับตัวหรือชาวบ้านบุกรุกบุกรุกพื้นที่มากเกินไปไม่เคยพอเปิดน้ำมาทำให้ท่วมนี่ก็เช่นเดียวกันก็ถือว่านี่ก็เป็นเป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องมามามาคุยหรือมาคิดแล้วว่านะครับเราจะไปพึ่งพาสัดส่วนแก๊สมากเกินไปหรือเปล่าเพราะแก๊สเนี่ยจะบอกว่าให้เขา เดินเครื่องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดินเครื่องตลอดสามร้อยหกสิบวันก็ไม่ใช่ก็ต้องมีการปิดซ่อมเป็นธรรมดาซึ่งประเด็นนี้นะครับเขาทราบอยู่แล้วล่วงหน้าว่าเขาต้องปิดซ่อม นะครับทุกปีอยู่แล้ว ไม่ไม่วันใดวันหนึ่งนั่นเองก็เป็นเหตุการณ์ที่ที่รู้ล่วงหน้ามาหลายเดือนแล้วนะครับดังนั้นเองเราควรถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องมา ลดการพึ่งพานะครับพลังงานด้านใดด้านหนึ่งเพราะว่าเราพึ่งพาพลังงานเรื่องแก๊สธรรมชาติอย่างเดียวพอมีปัญหาปุ๊บปิดซ่อมปุ๊บเรามีปัญหาอย่างที่เราจะทราบที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ครับ อ่าปัญหาเหล่านี้ในคณะกรรมาธิการการพลังงานของวุฒิสภาได้ทำการศึกษาเรื่องอะไรไว้บ้างครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน
เรื่องประเด็นเรื่องนี้นะฮะทางกรรมาธิการก็ศึกษาทั้งเรื่องที่พูดคุยก็ดีนะครับแล้วก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งไปศึกษาดูงานนะครับว่ามีแหล่งพลังงานอะไรที่จะทดแทนได้นะครับที่จากการศึกษาก็พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่า เราพึ่งพาสัดส่วนแก๊สมากไปไฟฟ้าเราเนี่ยทั้งระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะตอนนี้เองประมาณที่ สามหมื่น เมกะวัตต์นะครับเราใช้ไฟจากแก๊สธรรมชาติเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ด พอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยเรามีสำรอง ไฟประมาณ สี่พัน เมกะวัตต์นะครับประมาณสิบประมาณ ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคือว่าพูดง่ายว่ามีกำลังผลิตเหลือเหลือที่ความต้องใช้สูงสุด สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เผื่อขาดเผื่อเหลือเผื่อฉุกเฉินแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราใช้สัดส่วนของแก๊สธรรมชาติมากเกินไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นแก๊สจากอ่าวไทยนะครับ สามพัน ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ของพม่าเนี่ย หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับก็ประมาณประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราใช้ถ้าเกิดว่า คิดง่ายๆว่าเราใช้ไฟทั้งหมด สัดส่วนของเราเนี่ยมีเหลืออยู่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นแก๊สธรรมชาติและใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแก๊สธรรมชาติน่ะจากพม่าดังนั้นเองพอพม่าหยุดปุ๊บเนี่ยก็ไฟก็ไม่พอ นั่นเองก็เป็นข้อสังเกตว่า เราไปใช้สัดส่วนของแก๊สมากไปจริงๆแล้วในหลักการทุกประเทศนะครับต้องกระจายแหล่งพลังงาน นะครับที่ที่ที่เหมาะสม นะครับเพื่อให้มีเสถียรภาพเพื่อความมั่นคงด้านพลังงานเพราะอย่างหนึ่งเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าแก๊สห้ามหยุดจ่ายนะเครื่องจักรห้ามเสียนะเครื่องจักรห้ามหยุดซ่อมมันเป็นไปได้ต้องต้องหยุดถามว่าทำไมถึงมี แก๊ป สำรอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เพราะว่าเผื่อยอมรับให้มีการ ซ่อมได้หรืออุบัติเหตุได้แต่เราไปสัดส่วนนั้นมันมากเกินไปพอปิดปุ๊บมันมันกระทบทันทีนะครับตรงนี้
แล้วก็ โอกาสอุปสรรคในการเพิ่มสัดส่วนของพลังงานอย่างอื่น เช่นมีการพูดถึง พลังงานหมุนเวียน มีการพูดถึง ลง ถ่านหินสะอาด แล้วก็มีการพูดถึงนิวเคลียร์ในการศึกษา แล้วก็ในการศึกษาของคณะกรรมาธิการนี่มองประเด็นเหล่านี้
คือน้องประเด็นอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพลังงานเนี่ยมันมันปฏิเสธไม่ได้ว่า เราต้องการบริโภคเรามีเศรษฐกิจเติบโตต้องการบริโภคต้องการใช้พลังงานพลังงานมากขึ้นใช่ไหมแต่พลังงานมากขึ้นความต้องการมากขึ้นแต่เราไม่สามารถสร้างแหล่งพลังงานใหม่ๆขึ้นมากขึ้นมาได้เพราะคนปฏิเสธ ไม่หนำซ้ำแหล่งพลังงานต่างๆที่มีอยู่นับวันจะปลดระวางสักยี่สิบปียี่สิบห้าปีต้องปลดระวางดังนั้นเองก็เป็นมันจะสวนทางกันถึงเวลาแล้วเราต้องให้ความสำคัญเรื่องกระจายแหล่งพลังงานเรื่องให้ความสำคัญกับยอมรับการสร้างแหล่งพลังงานเพราะว่าการสร้างทุกอย่างเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีผลกระทบมันมีผลกระทบมากผลกระทบน้อย เราดูว่าผมเราควรจะดูว่าถึงเวลาแล้วยังต้องมาดูว่า ประโยชน์ใครมากกว่ากันนะเขาต้องเลือกละเหมือนเราบอกว่าเราบริโภคเรามี มีขยะ แต่ไม่ขยะอยู่หน้าบ้านไปที่ไหนก็ได้แล้วแต่เช่นในการประชาชนบอกว่าเปิดสวิตช์ต้องมีไฟไฟต้องขัดไม่ดับ นะพม่าไฟดับ อินเดียดับทิ้งแปดชั่วโมงแต่ว่าเราดับไม่ได้เราดับแค่ครึ่งชั่วโมงก็ ยอมรับไม่ได้ละต้องมีไฟไฟต้องไม่ดับ แต่แต่พอสร้างแหล่งพลังงานบอกว่าที่ไหนไม่รู้แต่ห้ามไปที่บ้านฉัน แล้วก็ทุกอย่างปฏิเสธหมดอันนี้ก็ไม่เอาไม่เอาคนนี้ว่าอันนี้มีข้อเสียข้อข้อข้อเสียข้อเสียแต่ต้องยอมรับอันนี้เรื่องเรื่องจริงว่าข้อดีข้อเสียทุกอย่างมันมีข้อเสีย เสียมากเสียน้อย และได้มากได้น้อยแล้วมาชั่งน้ำหนักแล้วต้องตัดสินใจถึงเวลาเราต้องตัดสินใจว่าทำอะไร
ครับ
ครับซึ่งแหล่งพลังงานก็มีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นบอกพลังงานทดแทนดีไม่ดี นะครับเป็นพลังงานที่ไม่ใช่ฟอสซิลเป็นพลังงานพืชพลังงานเป็นพลังงานหมุนเวียน นะครับอย่างเกิดอย่างพวกพลังงานจากหมุนเวียนจากลม แสงแดดดีไหมก็ดีแต่ตอนนี้อะไรดีอะไรแต่ว่าข้อเสียคือ เอ่อความเสถียรภาพไม่มี เสถียรภาพไม่มีเพราะว่าแดด กลางคืนมีกลางวันมีกลางคืนไม่มี ถ้าฝนตกก็ไม่มีแต่ถามว่าเราใช้ไฟตลอดเรายอมรับได้ไหม มันก็ไม่เสถียรภาพ ใช่ไหมดังนั้นเองพอมีเสถียรภาพถ้าเกิดมีพลังงานแสงอาทิตย์ก็ต้องมีโรงงานพลังงานหลักอีกอันหนึ่งขึ้นมาควบคู่กันไปเพราะอันนี้หยุดเมื่อไหร่อันนี้ต้องทำงานแทน แต่พอกลายเป็นว่าแทนที่ลงทุนเครื่องจักรตัวเดียวต้องลงทุนจากโรงงานไฟฟ้าสองโรง ทำให้อะไรคือเป็นภาระของผู้บริโภคละ เพราะยอมรับอีกเรื่องหนึ่งคือว่าโครงการต่างๆเรื่องต่างๆเนี่ยอย่างเรื่องจำนำข้าวก็ดีเรื่องรถคันแรกก็ดีหรือเรื่องต่างๆเนี่ยรัฐบาลช่วยหมด ช่วยหมดคือช่วยจากเงินภาษีแต่เรื่องพลังงาน รัฐบาลไม่ช่วยแค่เป็นคนกลางนั้นภาระต่างๆอยู่กับประชาชนทั้งหมด จะเป็นเรื่องน้ำมันก็ดีสมมติน้ำมันทำไม แก๊ส แอล พี จี ถูกสิบแปดบาททำไมเบนซินลิตรนึงเกือบห้าสิบบาทเพราะอะไรเขาเก็บเงินจากเบนซินมาจ่ายให้แก๊ส เช่นเดียวกันแต่พนักเองรัฐบาลไม่จ่ายเอาเงินจากภาษีเงินของคนกระเป๋าซ้ายใส่กระเป๋าขวาของประชาชนภาระของประชาชนเช่นเดียวกันไฟฟ้าบอกว่าไฟ เก้าสิบหน่วยฟรี ก็สุดท้ายก็เอาเอาค่าจ่ายที่ที่จ่ายฟรีเนี่ยมาใส่ในตะกร้าใส่ในค่า เอฟ ที แล้วก็หารหารรวมทำให้ค่ากระแสไฟแพงขึ้นเช่นเดียวกันบอกว่าพลังงานแสงอาทิตย์มีแล้วถ้ามีควบคู่ไปพอลงทุนเพิ่มค่าจ่ายที่เกิดขึ้นก็จะรวมในในค่าจ่ายรวมแล้วก็เอาหน่วยที่มามาตั้งหารด้วยเป็นค่า เอฟ ที สุดท้ายก็เป็นภาระของประชาชนทั้งหมดเรื่องพลังงานไม่มี ไม่มีรัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนี่คือประเด็นหนึ่งดังนั้นเองที่บอกว่าเนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์มัน ข้อเสียมันดีคือหมุนเวียนสะอาดแต่ข้อเสียคือไม่เสถียรภาพถ้าพลังงานหลักเนี่ยบอกว่าปีนึงหยุดแค่สิบวันน่ะคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพแต่พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยปีนึงทำงานได้แค่ แค่สิบเปอร์เซ็นต์ นะข้อที่หนึ่งข้อที่สองว่าตอนนี้ ค่าต้นทุนมันแพง หนึ่งเมกะวัตต์ลงทุนร้อยล้านค่าไฟฐานเราจ่ายหน่วยละสามบาทสามบาทเจ็ดสิบแต่ว่าไฟแสงอาทิตย์เราซื้อถึงสิบเอ็ดบาท ถ้ายิ่งมากเท่าไหร่ต้นทุนยิ่งสูง นะว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จำเป็นจะเร่งเพราะเปรียบเสมือนว่าน้ำมันเนี่ยเป็นพลังงานจากฟอสซิลนับวันตอนก่อนนี้ถูกน้ำมันจะแพงขึ้นแต่พลังงานแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์เนี่ยตอนนี้แพง นะน้ำมันจะถูก มันโทรศัพท์มือถือเราเคยซื้อเครื่องละแสนเดี๋ยวนี้เครื่องละพันก็มี ดังนั้นถึงเวลาให้มันถึงจุดจุดที่มันเทคโนโลยีมันไปไปข้างหน้าตอนนี้แค่เรียนรู้ธรรมดาและถึงจุดจุดหนึ่งถึงส่งเสริมให้มันคุ้มค่าก่อนอันนี้คือพลังงานพลังงานหมุนเวียนส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนพลังงานเรื่องชีวมวลชีวภาพเราถ้าเกิดไปเร่งมากเนี่ยเราใช้คนเราใช้พลังงานมากถ้าเราบอกว่าไปปลูก ปลูกข้าวปลูกหญ้าปลูกมันปลูกอ้อยเมื่อพลังงานทดแทนเนี่ยมันทำไม่ทัน
ครับ
นะทำไม่ทันไม่เพียงพอเพราะเราใช้พลังงานก็เยอะ
ครับ
ไม่พอเพราะจุดเด่นของประเทศไทย ของเราเนี่ยคือมีพลังงาน ที่เพียงพอ
ครับ
มีเสถียรภาพ ไม่ขาดเพียงพอและไม่แพงนี่คือจุดแข็งที่ทำให้ต่างชาติมาลงทุนในอุตสาหกรรมในไทยนี่คือจุดแข็งตัวนึงดังนั้นเองคือตัวนี้ก็สำคัญ เรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องแม้เรื่องเรื่องพลังงานขยะ ขยะที่จริงก็สามารถเป็นพลังงานได้ แต่คนไทยเนี่ยหนึ่งขาดการบูรณาการว่าไม่คัดแยกขยะทำให้ต้นทุนในการ เผาไหม้ มันแพงข้อที่หนึ่งข้อสองว่าขยะเดิมทีเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยจะเอาไปไหนเนี่ยต้องจ้างขน นะแต่พอจะสร้างโรงไฟฟ้าจริงจากพลังงานขยะจริง จะขายละแล้วต้นทุนก็ราคาไม่นิ่งดังนั้นทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยจะทำงานยากนี่คือเรื่องของภาคพลังงานทดแทน พอส่วนพลังงานหลักพลังงานหลักบอกว่าทำนิวเคลียร์ก็ไม่เอากลัว ทำถ่านหินก็ไม่เอาเกิดมลภาวะ ทำพลังงานน้ำเขื่อนก็ไม่ได้เพราะสร้างอ่างไม่ได้ ง่ายสุดคือใช้แก๊ส เพราะแก๊สคือแก๊สจากอ่าวไทย ต่อท่อมาก็เข้า generator ก็ผลิตไฟฟ้าได้ง่ายเพราะความง่ายของเราไง จนความยากความที่ไม่หลากหลาย เอาง่ายไว้ก่อน จึงมีถึงวันนี้เอาง่ายไว้ก่อนว่าต่อท่อก็ไม่มีอะไรง่ายแต่ว่าง่ายปุ๊บเนี่ยความยากความยากง่ายมันจะมันจะจะช่วยกระจายได้แต่ง่ายแล้วเนี่ยพอแก๊สเรามาจากอ่าวไทยสองในสามจากพม่าหนึ่งในสาม แต่แก๊สเราอีกสิบกว่าปีจะหมดละ
ครับ
ตอนนี้เองแก๊สเราเคยตอนนี้ต้นทุนแก๊สที่อ่าวไทยเนี่ย นะฮะจากอ่าวไทยเนี่ยกิโลหนึ่งประมาณแปดบาทพม่าเราซื้อสิบสองบาท แต่ก่อนเราใช้แปดบาทก็ก็พอใช้ ใช่ไหมแต่ถ้าไม่พอจะเอาพม่าสิบสองบาทถัวก็ก็ไม่เท่าไหร่แค่หนึ่งในสามตอนนี้เริ่มไม่พอแล้วต้องเริ่มเอาแก๊ส แอล เอ็น จี แก๊สนำเข้าตกโลสิบแปดบาท เพราะมันต้องเอาจากตะวันออกกลางจากที่อื่นไกลๆอาจจะแก๊สอัดเป็นของเหลวแล้วนั่งแล้วบรรทุกเรือมามาทางนี้มาที่ท่าเทียบเรือที่มาบตาพุด นะครับแล้วก็มาถึงมาทำให้จากแก๊สจากของเหลวเป็นแก๊สที process มันเยอะทำให้ขั้นตอนมันแพง นะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเอาง่ายไว้ก่อนดังนั้นเองถึงเวลาและอย่างหนึ่งไอ้พลังงานเนี่ยมันใช้เวลาไม่ว่า ตกลงวันนี้ไฟขาดวันนี้บอกว่าไม่พอละต้องเพิ่มละมันต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปีในการก่อสร้างแต่ละโรงงานขั้นต่ำ ห้าถึงสิบ ปี ในถึงเวลาเราต้องยังต้องมาพูดกันต้องมองให้ยาวๆใช่ไหมว่าตอนนี้ก็ไม่คิดอย่างนี้มีไฟอยู่ก็ไม่เดือดร้อน
ครับ ครับ
ใช่ไหมรอให้ไฟหมดถึงมาพูดกันแล้วต้องใช้เวลาห้าสิบปีอยู่ได้หรือเปล่า
ครับ
นี่คือต้องต้องสังวรไว้ในในตัวนี้นะ
จิ๊บมีอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวพี่จะมีอีกหนึ่งคำถาม คืออยากงั้นถามเรื่องวิสัยทัศน์ด้านพลังงานของท่านเลยก็คือตอนนี้ประเทศไทยสัดส่วนการใช้ไฟส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นคือภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมฮะ
ครับ
คือถ้าเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องสร้าง แหล่งพลังงานใหม่ดังนั้นการที่เราจะพูดว่าเราจะประหยัดพลังงานเราจะ มีนโยบายพลังงานทางเลือกเนี่ยท่านคิดว่าเราต้องปรับรูปประเทศไหมฮะเป็นแบบ หรือว่าจะมุ่งไปทางอุตสาหกรรมหรือว่าทางบริการภาคท่องเที่ยวที่ใช้กระแสไฟเยอะ
คือคือคืออย่างนี้ว่ามันทุกอย่างก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวว่าไม่แม่อุตสาหกรรมใช้พลังงานอย่างเดียว
ครับ
ภาคอาศัยก็ใช้พลังงาน
ครับ
ขนส่งก็ใช้พลังงานรถไฟฟ้าก็ใช้พลังงาน ท่องเที่ยวใช้พลังงานถือว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าพลังงานคือวัตถุดิบ
ครับ
เรื่องสิ่งจำเป็นปัจจัยที่ห้าและที่ต้องใช้นะคงปฏิเสธไม่ได้ว่าอันนั้นคงจะมีไม่เพียงพอยังไงแต่ว่าถ้ามีการวางแผนจัดการที่ดีมันก็สามารถที่จะ รณรงค์หรือที่จะดำเนินไปต่อไปได้นั้นพลังงานเองผมมองว่าไอ้เรื่องอุตสาหกรรมเนี่ย เราก็คงจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ใช่บางทีอุตสาหกรรมบางอย่างใช้เรื่องเทคโนโลยีเรื่องต่างๆก็พลังงานได้อันนี้คือคือปฏิเสธไม่ได้แต่ผมมองว่าเรื่องพลังงานเนี่ยคงต้องมามองกันว่า ในส่วนของอเมริกาก็พูดกันหลายคนว่า ไอ้สัดส่วนเนี่ยควรจะเฉลี่ยได้แล้วหรือต้องทำความเข้าใจให้ยอมรับได้แล้ว นะครับบอกว่า อย่างนอกเหนือจากแก๊สแล้วเนี่ย นะตอนนี้ที่บอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้รัฐบาลเองบอกว่าสร้างนิวเคลียร์ไม่ได้ถ่านหินไม่ได้พลังงานไม่ได้ไม่ได้ก็จะมาเปิด ไอ พี พี ประมูลโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังงานแก๊สอีก ภายในปีนี้ ห้าพันสี่ร้อย เมกะวัตต์อีกแสนกว่าล้านมีก็ยังกรรมการว่ายังกังวลว่ามันจะทำให้สัดส่วนเพิ่มมากกว่านี้ มันการสวนกระแสหรือสวนความข้อเท็จจริงต้องน่าจะทบทวนส่วนหนึ่งแต่เรื่องพลังงานเนี่ย เราเองเนี่ยเราเป็นประชาคมอาเซียน นะครับเราต้องเอาจุดแข็งของเรามาเราเป็นฐานการผลิต นะครับแต่ประเทศเพื่อนบ้านเรามีทรัพยากร รวมทั้งถึงพลังงาน ไฟฟ้า คือ ลาวและพม่า เราใช้ตอนนี้เราซื้อไฟจากพม่าถึงเจ็ดไอจากลาวถึง เจ็ดพัน เมกะวัตต์พลังงานน้ำเขื่อนน้ำงึมน้ำเทิน นะครับหรือแม้กระทั่งจะสร้างเขื่อนชัยบุรี หรือแม้กระทั่งเขื่อนถ่านหินที่ หงสา หรือแม้กระทั่งที่ประเทศพม่าก็มีเขื่อนฮัจจี เขื่อนใบตงอันนี้นะเนี่ยคือจริงๆว่าเหมือนว่าอาเซียนเราสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเราเป็นเราเราเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เขามีทรัพยากรเรื่องพลังงานเรามีอุตสาหกรรม สร้างมูลค่าเพิ่ม ใช่ไหมเขาพลังงานมา เขาขายพลังงานเพื่อมีรายได้ในการใช้จ่ายของประเทศของประชาชนเราเอาทรัพยากรเข้ามาแล้วสร้างมูลค่าเพิ่มจากพลังงานหน่วยละสามบาทสี่บาทเรามาสร้างมูลค่าเพิ่ม value added มากกว่าแต่ว่าของเรามีคุณค่ามากกว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจะเป็นท่องเที่ยว จะเป็นภาคบริการอย่างอื่นผมว่ามันมันมันปฏิเสธไม่ได้ตรงนี้เองว่าต้องให้ความร่วมมือระหว่างประเทศ อันนี้สำคัญกว่าเรื่องหนึ่งเรื่องพลังงานหรือแม้กระทั่งเรื่อง เอ่อ พลังงานนิวเคลียร์ที่คนต่อต้านที่หวาดกลัวนะ ทางผมเองก็เคยไปดูงานอย่างที่บอกว่าในอเมริกาก็ใช้นิวเคลียร์ นะ ยุโรปฝรั่งเศสใช้นิวเคลียร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานิวเคลียร์ไม่มีเลยศูนย์เลยเราใช้แก๊ส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของยุโรปฝรั่งเศสนิวเคลียร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆประเทศ ในแม้กระทั่ง จีนหรือแม้กระทั่งเกาะฮ่องกง ยังไปดูโรงไฟฟ้า ที่กวางเจา สร้างที่กวางเจาแต่จ่ายไฟให้เกาะฮ่องกงเนื่องจากว่าเกาะฮ่องกงเป็นเกาะเล็กๆใช่ไหมแต่ใช้ไฟฟ้าเยอะในการขนส่งในการธุรกิจพาณิชย์ต่างๆเขาใช้ไฟเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์โรงนี้ หกพัน เมกะวัตต์ซึ่งโรงไฟฟ้าเนี่ยห่างกันห้าสิบกิโล ห้าสิบกิโลก็ประมาณกรุงเทพนครปฐม ก็ยังสร้างกันได้ถามว่าคุณกลัวอะไร ใช่ไหมคุณกลัวอะไรที่อื่นต่างประเทศก็ใช้หมดเทคโนโลยีมีหมดแต่เหมือนคนกลัวผีบอกว่านิวเคลียร์ปุ๊บ คุณปฏิเสธเลยคุณไม่ฟังว่า คุณใช้เทคโนโลยีอะไรคุณมีมาตรการยังไงคุณมีทางป้องกันยังไงมีผลกระทบยังไงคุณไม่ไม่ฟังเลยนะคุณบอกปุ๊บคุณปฏิเสธเลย ถึงเวลาแล้วอย่างที่มาใช้ตัวนี้ ซึ่งต่างประเทศก็ใช้กันหมดแต่ไทยกลับใช้ไม่ใช้เหมือนไทยบอกว่าเป็นเมืองพุทธไม่มีคาสิโน ใช่ไหมแต่ที่ประเทศอื่นรอบบ้านมีคาสิโนหมดแต่คนไทยก็ยังเล่นคาสิโนอยู่เล่นการพนันอยู่ เรายอมรับความจริงหรือยัง ใช่ไหมหรือแม้ทั้งเรื่องถ่านหิน ถ่านหินเนี่ยทางคณะกรรมการเองก็ไปดูงานที่ที่เยอรมัน นะครับถ่านหินก็เป็นพลังงานเนี่ยจริงๆแล้วคนเราไปพูดว่าถ่านหิน อันตรายมีมลภาวะ อย่างเช่น ที่แม่เมาะ นะยอมรับว่าแม่เมาะสร้างมาสามสิบปีแล้วแต่แม่เมาะเนี่ยตอนสามสิบปีแล้วนะต้องดูว่าหนึ่งเทคโนโลยีไปถึงไหน คุณภาพชีวิตอย่างไร ต้นทุนอย่างไร มาสามสิบปีแล้วเหมือน เหมือนพม่าเขาคงไม่เขาแค่คิดแค่พลังงานใช้เทคโนโลยีไม่ถึงราคาไม่ได้มีแต่ไม่ไม่มีสิ่งแวดล้อมไม่มีคนอยู่ทั้งนั้น ใช่ไหมก็ไม่คิดอะไรคือแค่ผลิตได้แต่ต่อไปพอรู้ว่ามีผลกระทบก็มีมาตรการเครื่องดักฝุ่นจับไฟแอสมาอะไรต่างๆก็มลภาวะไม่มีแล้วเมื่อสิบห้าปีแล้วตั้งแต่ นี้ไม่มีอากาศที่แม่เมาะโรงไฟฟ้าถ่านหินดีกว่ากรุงเทพตอนนี้เขาพิสูจน์ได้อากาศดีกว่ากรุงเทพไม่มีมลภาวะ แต่เรายัง เอาบทเรียนเก่าๆมาพูดไม่จบ จริงๆเนี่ยเทคโนโลยีในการทำโรงไฟฟ้าเนี่ย มันสะอาดอยู่แล้ว แต่มีข้อแม้ว่าการขนส่งเรายังไม่เรียบร้อย อย่างเช่นกรณีขนส่งถ่านหินที่ มหาชัย ใช่ไหมไอตัวเทคโนโลยีโรงไฟฟ้า อะไรต่างๆก็ดีหมดแม้ทั้งกรรมาธิการเองไปดูที่หงสา ที่ประเทศลาวเขากำลังสร้างอยู่แสนกว่าล้าน สร้างไฟแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายไฟเข้าไทยเช่นเดียวกัน นะครับก็ก็มีก็มีมาตรการหมดแม้ทั้งที่ผมประทับใจมากที่สุดคืออะไรไหม ของเราในอุตสาหกรรมเนี่ยรอให้มีปัญหา มีผลกระทบมีปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนแล้วไปร้องเรียน ร้องเรียนแล้วก็พิสูจน์ให้ได้ว่ากว่าจะพิสูจน์ได้กว่าจะพิสูจน์ได้แล้วก็ขอผัดผ่อนอีกสามเดือนหกเดือนกว่าจะแก้ไขเสร็จถึงทำแต่เขาบอกว่า เขาใน อี เอ เขา เขาลิสต์เลยว่าอะไรที่เป็นมลภาวะอะไรที่ ระวังเขียนมาตรการข้อนี้อันนี้นี้ต้องไม่เกินนี้ ถ้าไม่เกินเมื่อไหร่โรงงานหยุดทันที ไม่ต้องรอว่า มีปล่อยผลกระทบไม่ต้องรอว่าชาวบ้านเดือดร้อนไม่ต้องรอชาวบ้านร้องเรียนไม่ต้องรอว่าให้เจ้าที่ของรัฐไปบอกผู้ประกอบการไม่รอให้ผู้ประกอบการขอผัดผ่อนอีกสามเดือนหกเดือนแก้ไขนะคือ list ไว้เลยเหมือนทำข้อตกลงว่า ในโรงอุตสาหกรรมนี้ในธุรกิจนี้มีอะไรบ้างที่น่ากลัวที่ป้องกัน แล้วคุณต้องคุมไม่ได้ แต่ถ้าเกินปุ๊บคุณต้องหยุด หยุดก่อนแก้ให้ถึงถึงเปิดได้อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรมากอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ที่ ที่สามารถทำได้ถ้าเกิดว่ามีจิตสำนึกและมีมาตรการที่ดีในเรื่องของโรงงานแต่ในเรื่องภาคขนส่งขนส่งเนี่ยในระบบถ่านหินเนี่ยต้องยอมรับว่าเมืองไทยไม่มีมาตรการ พอมีมาตรการปุ๊บทุกคนก็ บริหารต้นทุนต่ำสุด
ครับ
ต่ำสุดไงคือจะขนถ่ายจะตักถ่านหิน จากเรือใหญ่ใส่เรือเล็กจะฟุ้งกระจายยังไงจะขนฟุ้งกระจายไงไม่สนใจขอให้ถูกไว้ก่อน ขอให้ถูกไว้ก่อนทั้งๆที่ถ่านหินเนี่ยต้นทุนก็ถูกอยู่แล้วถ่านหินเองมีแหล่งสำรองพลังงานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีมากกว่าน้ำมันดิบ มันมีเสถียรภาพกว่า แต่เราไปปล่อยปละละเลย ให้ทุกคนต่างคนต่างทำโดยที่มีไม่มีกติกาไม่มีมาตรฐาน ถ้าเรายอมมีกติกามีมาตรฐานว่าคุณขนส่งต้องระบบปิดนะต้องให้ไม่เกิดผลภาวะไม่เกิดชาวบ้านเดือดร้อนไม่เกิดผลกระทบเนี่ย จะเป็นการลำเลียงต้องมีระบบสายพานมีตู้มีปิดให้มิดชิดให้ดี ถึงต้นทุนจะแพงขึ้น จากตันละร้อยเป็นร้อยห้าสิบสองร้อยก็ไม่เป็นไรก็ทุกคนมีมาตรฐานที่ standard เดียวกันจะรู้ cost จะได้จะได้บวกในต้นทุนมันก็รับได้เพราะเราไม่มีทางรัฐบาลเองไม่มีกติกาไม่มีมาตรฐานการควบคุม ทุกคนก็บริหารต้นทุนต่ำสุดทำให้เกิดผลกระทบพอกระทบชาวบ้านก็ไม่ยอมรับก็เกิดการต่อต้านอันนี้คือทางกรรมาธิการเองก็พูดหลายครั้ง ในหลายเวทีว่าถึงเวลาแล้วต้องมีมาตรฐานตัวนี้ ถ้ามีมาตรฐานตัวนี้ให้ยอมรับได้ตรวจสอบได้ ตัวนี้ฐานนี้ก็จะเจริญได้เช่นเดียวกัน
ครับ โอเคครับขอบคุณมาก
อืมอืม